น้องน่ารักเนาะทุกคนคุยเล่นกับพี่ เอฟ ซี เขาแบบ มันก็ทำให้คลายความแบบความเครียดคลายความแบบตื่นเต้นได้ไงคุยกับพี่ เอฟ ซี ให้กำลังใจน้อง คือแบบว่าแล้วพี่ เอฟ ซี ที่ไปอ่ะมันก็มีแบบรู้จักกันหมดนะทุกคนพี่เขาไปบ่อยอะไรอย่างเงี้ยอืมจนรู้จักกันหมดสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยเจอบ่อยเจอทุกงานอะไรอย่างเงี้ยน้องมันก็ช่วยให้น้องคลายตื่นเต้นได้ด้วยอ่ะ แต่เธอน่ารักอะทุกคนเธอตัดทรงผมทรงนี้แล้วดูเด็กนะ อืมแล้วยิ่งดูเด็กอะแล้วก็ทรงเดียวกับเพื่อนเขาเขาเออเขาก็ตัดทรงเดียวกันเออพูดแล้วพูดอีกอันนี้ก็มันก็จริงอะ ทำไมต้องทรงเดียวกัน เนอะ นางน่ารักนาง entertain ดีนางเก่งนาง เออ พูดเหมือนตื่นเต้นแทนน้องเลยนะบุ๋มเนี้ยคือแบบว่ามันเป็นงานใหญ่แล้ว แล้วมันเป็นการที่แบบ ใครก็เข้าไปได้อะทุกคนเพราะว่าคอนเสิร์ต มันไม่มีค่าบัตรไงมันคอนเสิร์ตฟรีอ่ะอืม เข้าฟรีอ่ะ เสียแต่ค่า stream live ไงใครจะดูหน้าจอก็เสียเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ หน้าเวทีเขาเข้าฟรีครั้งแรกของนุกปายที่งานฟรีอ่ะทุกคน น้องก็ตื่นเต้นเพราะว่าใครก็เข้าไปได้ไปดูน้องได้อะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะมีการตื่นเต้นหน่อย ก็ให้กำลังใจน้องเนาะ
ดีหรือเปล่าเธอจะอยู่อย่างไร บอกกับฉันให้รู้ทีหรือเธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินฉันไปเท่าไรมันก็คงไม่พอแต่ต้องมองหาเธอจากตรงนี้ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบกัน เก่งมาก มือกลองเก่งมาก ที่สุด of the best ที่สุด ใครสั่งข้าวมากินแล้ว หืมเบียร์เบียร์ไม่ เบียร์นิดหน่อยกับข้าวเยอะๆอืม คาปิบาร่า หืม คาปิบาร่ามาแล้ว หืม ยิ้มเหมือนมีพิรุธพิรุธอะไรกันเลยนะ มันมีหลายโชว์อยู่ที่เราจะเตรียมมาในค่ำคืนนี้ โอเค ผมจัดให้แล้วโลกกี่ใบ มีใครอยากฟังเพลงอะไรอีกไหมครับสักหนึ่งผลงานเพลงก่อนที่เราเราจะต้องไป ไปไหนดี ไปกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ ไปทำสคริปต์เพลง ฮะ วันนี้เมื่อปีที่แล้ว ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกันตอนนั้นฉันคิดว่ามันคงดีจะไม่มีเธอแต่วันนี้ไม่มีอีกแล้วและขอให้ฉันเขารู้ เท่าไร เธอคงไม่กลับมาหาคนที่ไกลให้เธอไป โอเค จัดให้แล้ว ฮะ ฮะ คุณแม่อยากฟังเพลงอะไรไหมครับเดี๋ยวผมจะจัดให้คุณแม่เลยเนื่องในเนื่องเนื่องใน เนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ โอ้ไม่ใช่ วันที่เรามารวมตัวกันด้วยความสุขครับแม่ ตอกติ๊ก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 ตอกตอก ว่าไง นักเรียนห้องมหนึ่งทับหนึ่ง ฮะ ค่าน้ำนม ค่าน้ำนม เอ้ยร้องเพลงแม่ดีกว่า แม่จ๋าแม่รู้บ้างไหม แต่เล็กจนโตโอ้แม่ แม่ก็พูดว่าเมื่อจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ ไม่ใช่ได้นะพอขาด ลงลงลง โอเคนะแม่ โอเคไหม เก่งปะ ป่านนี้จะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนไกล คิดถึง คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไรจะได้ลา แม่จ๋าแม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อยที่แม่ห่วงห่วงอยู่เมืองหลวงสิวิไลไกลบ้านเรา คิดถึงแม่คิดมา น้ำตามันก็ไหลอยากกลับไป สวมลงที่ตรงตามแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่จริงใจ ในอกแม่ สุขเกินใคร อีกไม่นานลูกจะกลับไป ตอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน เก็บเรื่องราววุ่นวายสับสน ใจที่วกวนของคนในเมืองกรุง